สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura พี่แตงกวามารายงานตัวแล้ว สำหรับพิกัดตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นอาคารสีเทาใกล้ๆกับร้านทาโกยากิ ซึ่งน้องอุ้มน้อง FC ของเราเป็นคนถามเข้ามานะคะ ว่าอาคารนี้มันคืออาคารอะไรกันแน่ ตรงภาษาอังกฤษคำว่าฮาราวานายไลฟ์เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นชื่อบริษัทนะคะ ส่วนตรงภาษาญี่ปุ่นเราไม่สามารถจริงๆ ดังนั้นเราจะใช้แอปแปลภาษาจากภาพถ่ายช่วยค่ะ เริ่มที่ป้ายนี้เลยจะมีทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ นี่ไงมารับประกันก่อนว่ายน้ำแสดงว่าอาคารนี้คือตึกของบริษัทประกันชีวิตค่ะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ส่วนฮาราวะยูจินนายเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเป็นชื่อเจ้าของบริษัทหรือเปล่า ห่างหายไปนานกับการเป็นนักสืบค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอาคารนี้เนี่ยคืออาคารอะไร อีกสักครู่มีตอนเดียวจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลย และ FC ใหม่ที่ถูกใจช่องเราต้องไม่พลาดการ Subscribe และกระดิ่งช่องค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย